สวัสดีครับ วันนี้กศน.ดอนเจดีย์นะครับ ได้จัดทำกิจกรรม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ กิจกรรมอบรมให้ความรู้โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการทำเจลล้างมือทางออนไลน์นะครับ
เป็นตัวที่จะเป็นในการผสมนะคะเอาละมาขั้นตอนเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำเทลงไปในภาชนะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาณนะคะ สามพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นสารฆ่าเชื้อ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่มีราคาแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความรู้ตรงนี้นะครับ ให้กศน.ตำบลทุกตำบลของเรานะครับทำการวัดไข้ วัดไข้นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้สวมแมสทุกคนในเวลาจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีเจลล้างมือใช้ทุกตำบลนะครับ
มันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือเจลล้างมือนะคะ มันก็จะเป็นหนืดๆนิดนึง อย่างนี้นะคะ อันนี้หนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นเจล เจลอันนี้นะคะ เราไม่ได้ใส่สีนะคะ มันก็เลยจะเป็นสีใสๆ ส่วนอันนี้เป็นอันนี้ที่เรา คือผลลัพธ์จากที่เราทำมานะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงวันนี้นะคะ ทางกศน.อำเภอดอนเจดีย์นะคะ ขอจบการบรรยายในการทำสเปรย์ล้างสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เจลล้างมือ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ